สวัสดีค่ะ Paula Lifestyle in Australia วันนี้จะมาทำผัดไทยนะคะทำน้ำผัดไทยแล้วก็มาทำผัดไทยนี่ค่ะ น้ำผัดไทยสดๆร้อนๆนะคะ สีสันน่าทานหอมอร่อยค่ะ มาลงมือทำผัดไทยกันเลยค่ะ ใส่ olive oil นะคะ พอล่าจะใช้หอมแดงนะคะ หอมแดงผัดไทยนะคะ ไม่ใช้กระเทียมนะคะ วันนี้ใช้หอมแดงนะคะ หั่นบางนะคะ ผัดหอมแดงให้หอมอร่อยนะคะ คือสไตล์พอล่านะคะ พอล่าก็จะทอดกุ้งก่อนนะคะ ผัดกุ้งก่อนค่อยตักออกนะคะ ผัดให้น้ำกุ้งนะคะ น้ำมันกุ้งออกหอมนะคะ ผัดไทยเราจะได้หอมค่ะ เหมือนพอล่าทำข้าวผัดนี่แหละ พอล่าก็ผัดกุ้งก่อนนะคะ ทอดกุ้งก่อน พอผัดไทยสุกปรุงรสแล้วแล้วก็มาใส่กุ้งอีกทีหลังนะคะ กุ้งเขาจะสวยงามค่ะนะคะ น่าทานนะคะ ดูสิกุ้งตัวใหญ่ไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ พอกุ้งสุกเหลืองใช่ไหมคะ ก็ตักออกนะคะ ตักกุ้งออกนะคะ เทคนิคนะคะ เทคนิคการทำผัดไทยของพอล่านะคะ ตักกุ้งออกเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยไข่นะคะ ผัดไข่ให้สุกนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่เส้นผัดไทยลงไปเลยค่ะ ใส่เส้นไม่หมดนะคะ เพราะกระทะเล็กนะคะ ไม่อยากใส่ล้นกระทะเนาะ เอาประมาณนี้ค่ะนะคะ สองสามเสิร์ฟก็พอแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วยน้ำผัดไทยเลยนะคะ ไข่สุกแล้วใช่ไหมคะ น้ำผัดไทยก็สุกแล้วนะคะ โรยลงไปเลยค่ะนะคะ น้ำผัดไทยพอลล่านะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ ก็จะโรยด้วยนะคะ ถั่วลิสงอีกรอบนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน จากนั้นก็นะคะ ตามด้วยกุ้งเลยค่ะ ตัวโตๆเลยนะคะ อันนั้นโรยด้วยนะคะ ผักกุ้ยช่ายนะ ผักแป้นนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ จากต้นเลยนะคะ เป็นไงคะทุกคนผัดไทยพอลล่านะคะ น่าทานมากๆเลยทุกคนเส้นเหนียวนุ่มนะคะ เนี่ย ไม่แฉะไม่เละนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะผัดไทยจะได้อร่อยนะ เส้นจะไม่แข็งกระด้างนะคะ ต้องทำนุ่มนิดนึงผัดไทยจะได้อร่อยนะคะ ทุกคน เนี่ย น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ ผัดไทยโฮมเมดง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะ จัดจานเสิร์ฟออกมาก็น่าทานมากเลยค่ะ กินกับ ถั่วลิสงคั่วป่นนะคะ กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆ บีบมะนาวโรยหน้านะคะ ปรุงรสตามใจชอบค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ